สวัสดีค่ะ Pktt Family นะคะ วันนี้นะคะ ก็จะมาแบบว่ารีวิวช่องของเพื่อนๆนะคะ ที่อยู่ในชั้นเดียวกันเป็นเพื่อนกันนะคะ ที่มี YouTube นะคะ ก็เดี๋ยวรีวิวช่องใครก็ฝากไปกดกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ โอเคนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาอ่านนะคะว่ามีเพื่อนคนไหนเนี่ยอยากให้เราทำเรียกว่ารีวิวช่องให้บ้างนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะรีวิวให้นะคะ ก็มาคนแรกเลยค่ะ คนนี้เราเคยไป collab มาแล้วนะคะ ช่องพิง Pinky Pop Channel ค่ะ ก็ชื่อเพื่อนเนี่ยค่ะชื่อเล่นว่าชื่อผิงนะคะ ก็ช่องผิง Pinky Pop นะคะ ก็ขึ้นตรงนี้เลยนะคะ ไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ โอเค ไปคนที่สอง มาคนที่สองชื่อชามินนะคะ มาจากช่อง Chamint Story นะคะ ก็ ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ก็เพื่อนคนนี้เนี่ยจะชอบทำคลิปแบบว่า ก็เพื่อนคนนี้นะคะ เขาจะชอบทำคลิปพวกแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ นะคะ ก็ขึ้นตรงนี้เหมือนกันนะคะ อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ก็ไปคนที่สามเลยค่ะ โอเคก็เหลืออีกสองคนนะคะ เพราะว่าคือก็มีคนที่ทำคลิปเนี่ยไม่ค่อยเยอะนะคะ แต่ว่าบางคนก็ชื่อช่องยากมากเลยนะคะ ก็คนต่อไปค่ะชื่อวินนี่นะคะ จากช่องวินนี่ Channel นะคะ ก็อยู่ตรงนี้เลยนะคะ ไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ก็คนสุดท้ายเนี่ยคือชื่อเอย่านะคะ ช่องเขาอ่านไม่ออกค่ะดูดิ ช่องเขาอะก็ช่องเขาอ่านอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้นะ เพราะว่าไม่เคยอ่านภาษาญี่ปุ่นอ่านไม่ออกนะคะ เขาบอกเขา copy paste copy แล้วก็ paste มานะคะ เพราะฉะนั้นอ่านไม่ออกก็ขึ้นตรงนี้นะ ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามเหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะให้ดูแต่ละช่องของเพื่อนๆกันเลยนะคะ โอเค ตอนนี้เราเจอช่องวินนี่แล้วนะคะ ช่องเขาเนี่ย ถ้าสะกดชื่อว่าวินนี่ Channel เนี่ย จะไม่เจอว่าเป็นช่องวินนี่นะคะ เราจะต้อง search ว่าวิลันพัฒน์วินนี่แบบนี้นะคะ ไม่ใช่วินนี่ Channel นะคะ ก็กดเข้าไป นี่ค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามตรงนี้เลย แบบนี้ แบบนี้เลยนะคะ ก็ คนสุดท้ายคนนี้หนูอ่านชื่อไม่ออกนะคะ คือไม่รู้จะ search ยังไงเลยอะคนสุดท้าย ก็เดี๋ยวคนสุดท้ายจะขึ้นรูปให้ตรงนี้แทนนะคะ เพราะว่า search ไม่ได้นะคะ คือมันเป็นภาษาญี่ปุ่น อ่านไม่ออก search ไม่ได้ ก็ถ้าใครเดี๋ยวเขียนไปตรงนี้นะ ใครอ่านออกก็อย่าลืมคอมเมนต์ลงมาด้านล่างนะคะสำหรับคลิปรีวิวเพื่อนรีวิวช่องเพื่อนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่อง Pink Pinky Pop ช่อง Chamint Story ช่อง viralpatr Winnie แล้วก็ช่อง ที่อ่านไม่ออกนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย